มีสายดินแล้วต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วอีกหรือไม่
พี่เบบครับกำลังดูอะไรอยู่เหรอครับ
พี่กำลังดูว่าบ้านเราเนี่ยมีไอ้เครื่องตัดไฟรั่วหรือเปล่านะ
แต่บ้านเราก็มีสายดินแล้วนะครับ ต้องมีเครื่องตัดไฟด้วยอีกเหรอ
การติดตั้งสายดินนั้นจะทำให้กระแสไฟฟ้าที่รั่วไหลลงดินได้สะดวกโดยไม่ผ่านร่างกายเรา ส่วนเครื่องตัดไฟรั่วจะทำหน้าที่ตัดกระแสไฟที่รั่วออกมาก่อนที่จะไหลผ่านร่างกายเราทำให้เราไม่ถูกไฟดูดและช่วยป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร เพื่อเพิ่มความปลอดภัยที่มากขึ้น เราก็ควรติดตั้งทั้งสายดินและเครื่องตัดไฟรั่วนะครับ แบบนี้สิครับใช่เลย
บ้านเรายังขาดอีกหลายอย่างเลยเนาะ ทั้งเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดกระดาษ แล้วก็เครื่องตัดผม
แต่ว่าพี่เนี่ยมีอยู่แล้วเครื่องนึงนะ
เครื่องอะไรเหรอครับ
เครื่องตัดค่าขนมรีวายไงโทษฐานเดือนนี้ใช้ไฟเปลือง
อ้าว
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค